วันนี้เราจะมาสอน
ทำเสื้อมัดย้อมครับ
แบบนี้เลยครับ สวยไหม
สวย
เออ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะนี่แบบที่สองต้นทุนค่าทำสีประมาณสิบบาทเอง ดูสิ อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วซันจะมาใส่นี่แบบที่หนึ่งนะ เห็นไหมมันจะเป็นไซโคลนเหมือนเหมือนพายุอยู่ตรงกลาง
ใช่
เหมือนพระอาทิตย์มากกว่าเนาะ ต่อไปนี่เป็นแบบที่สองนะ ดูสิ อันนี้ก็เหมือนพระอาทิตย์เหมือนกันแต่ออกมาจากด้านข้างตรงลำตัว
ใช่
สวยไหม ด้านหลังยิ่งสวยเลยดูสิ
ใช่
โอ้โห เท่มากเลย
โอ้
อ่ะ อันนี้เป็นสีตาเรือใบนะครับ กล่องนึงเนี่ยราคาจริงๆมันประมาณสามสิบเก้าบาท ถ้าสีดำจะประมาณสี่สิบกว่าบาท
ใช่
แต่เราไม่ใช้สีดำนะ เราใช้สีสว่าง สีตัวอย่างที่เราจะมาให้ดูเนี่ยเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะ สีแดงบุปผา
ใช่
เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ เฉลี่ยซองนึงประมาณสามบาท สามบาทนี้ได้ได้หลายตัวเลยนะทุกคน อันนี้สีเหลืองเห็นไหม
สีเหลืองเหรอ
ด้านหลังเราสามารถดูได้
มันจะมีสิบสองถุง
เออ กล่องนึงจะมีสิบสองถุง เออ สามสิบกว่าบาทนะครับทุกคน อันนี้เป็นสีแดงบุปผานะ
ใช่
ดู อันนี้เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู
อ่า เราจะซื้อสีสว่างมา
เออ สองสีนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการผสมกัน วิธีเตรียมสีนะครับ อันนี้เราจะใช้วิธีของแบบ Sunshiro Channel นะครับ ไม่เหมือนกับซองที่เขาบอกไว้ เพราะเราต้องการความไวและความแน่นนะครับ ก็คือใช้น้ำร้อนเกือบร้อนนะ ไม่ถึงกับร้อนจัด ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบซีซี หรือประมาณหกออนซ์นะ
ใช่ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วเขย่าด้วย
ใช่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ปิดฝาเขย่านะครับ เกลือมันเวลามันโดนน้ำร้อนน้ำอุ่นเนี่ยครับ มันก็จะละลายเร็ว ให้ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะ
ใช่ จากนั้นเราปิดฝาเขย่า
ใช่ จนกว่าเกลือจะละลายหมดนะครับทุกคน
เมื่อเกลือละลายหมดแล้วให้ใส่สีลงไป
อ่า แล้วก็เขย่าจนละลายแบบนี้นะ เมื่อเขย่าจนเข้ากันหมดแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนี่เราผสมกันไว้หลายสีเลย
ใช่
ต่อไปมาดูวิธีการพับผ้ากันนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนพับเนี่ยเราต้องเอาผ้าไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้แห้งนะครับ
ใช่
แต่ไม่ถึงกับแห้งมากนะ ก็คือชุ่มๆ เรามาดูวิธีการพับแบบที่หนึ่งแบบในรูปด้านซ้ายนี่นะ
ใช่
เป็นแบบพระอาทิตย์จากตรงกลางอกนะ
ใช่
นี่อย่างแรกเราใช้ส้อมนะครับ
ใช่
ปักลงไปแล้วก็หมุนมัน เห็นไหม
ใช้ตะเกียบก็ได้นะ
ใช่ไหมมันจะเป็นรูปไซโคลนอย่างเงี้ยเห็นไหม เหมือนพายุเลยทุกคน ตอนเราหมุนส้อมนะครับ ก็ใช้อีกมือนึงจับจีบไว้ให้มันสวยๆเป็นริ้วๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ใส่โคน
เนี่ยมันจะได้เป็นไซโคลนสวยๆ เออ ได้เป็นไซโคลนจาก
เหมือนเสื้อรูปด้านซ้าย
เออ เหมือนซูปด้านซ้ายเลย จากนั้นก็เอาหนังยางมารัดนะครับ ทุกด้านให้มันแน่นนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกันนั่นเอง นี่เราใช้หนังยางประมาณสามเส้นนะครับ ทำสาม สามองศา แยกกัน เห็นไหม อันเนี้ยครบละ จากนั้นเราไปทำสีกัน อ่า ตอนทำสีนะครับ ก็แค่เอาสีที่เราผสมไว้แล้วอ่ะ มาหยอดตรงกลางนะ อันนี้แล้วแต่ลวดลายเราจะหยอดแบบไหนก็ได้
ใช่
ก็ได้
ใช่
ลายรูปแบบเป็นศิลปะ แบบที่เราชอบ อันนี้เราใช้สีเหลืองใช่ไหม สีต่อไปสีอะไรนะ
ใช่ อ่าเป็นสีฟ้าเข้มมั้ง
มาเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อใช่
อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะทุกคน อ่า ดูสิ
หยอดไปเลยชุบชุบชุบ
หยอด หยอดด้านขอบมัน จริงๆเราจะหยอดแบบด้าน เป็นแบบพิซซ่าก็ได้นะ เป็นช่องๆแบบนั้นก็ได้ ได้อีกลวดลายหนึ่ง ได้แบบตามที่เราต้องการเลย ด้านนอกสันใช้สีอะไรเนี่ย
แดงไง
เออ มันก็เป็นเหลืองน้ำเงินแดงนะทุกคน สีนี้ค่อนข้างสดสวย อ่า อันนี้เรากลับด้านมานะ แล้วก็หยอดสีเดียวกันกับเมื่อกี้เลยเนาะ ตรงกลางสีเหลือง
เมื่อกี้จะเห็นตรงกลางมันทะลุออกมา
เออ มันจะหยอดทะลุมานิดนึง
ใช่ ตาหยิบให้สะผิดอะสีเนี้ย
เดี๋ยว เออจริงๆมันต้องเป็นสีน้ำเงินนี่ใช่ไหมสีที่สองอะแล้วข้างนอกเป็นสีแดงตาวสีเปลือกมังคุดมาหรือสีแดงไม่รู้มาใส่
ใช่ เอ่อ ใส่ทับไปเลยอะเมื่อกี้
เออ
แหวะ
อ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะทุกคนจากนั้นเราก็เอาถุงมาใส่เก็บไว้สิบสองชั่วโมงเนาะ
ยู ใช่
อ่ะเรามาทำอีกลายนึงลายนี้นะทุกคนสวยไหมอันนี้เป็นลายคล้ายๆพระอาทิตย์จากด้านข้างเริ่มแรกให้เราเลือกจุดปลายก่อนนะที่จะเป็นจุดศูนย์กลางของพระอาทิตย์นะจากนั้นทำปลายแหลมๆพับจีบออกมาเป็นจีบเล็กๆนะส่วนอีกด้าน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 ล่างเนี่ยที่กำลังจีบเนี่ยอันนี้จะเป็นจีบใหญ่คล้ายๆเราทำพัดนั่นเองทุกคนเหมือนพัดเลยเห็นไหมตรงปลายนั้นจะจีบเล็กๆอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยจีบเล็ก
ใช่ โอ้ นี่ไงได้แล้ว
จีบจะถี่มากเลยนะตรงนี้แต่ด้านท้ายๆมาด้านด้านล่างเนี่ยจะเป็นจีบใหญ่นะทุกคนนี่เห็นไหมตรงนี้จะเป็นจีบใหญ่
ใช่นี่ โอ้โหใหญ่มากเลย
มันก็จะได้เป็นไซโคนพระอาทิตย์แบบใหญ่ๆแบบเนี้ยเออ
มันมัดยากหน่อยนะ
จากนั้นก็มัดเป็นป้องๆแบบนี้นะทุกคน
โอ้โหป้อง
เราจะเอาป้องถี่ก็ได้แล้วแต่เราเลยอ่าจากนั้นก็มาเริ่มทำสีกัน สีจุดตรงแรกสุดเนี่ยของซันใช้สีแดงนะทุกคนจากนั้นใส่สีเหลืองเห็นไหม
เอ่อ
ในรูปก็จะเห็นชัดเลย
โอเค
อ่า เห็นไหมแล้วนี่ก็ใส่สีแดงอีกรอบนึงแล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงินน้ำเงินลูก
ใช่ แล้วก็ใส่สีฟ้า อ๋อ
เราไม่มีสีฟ้านะตอนนี้
เฮ้ยทะลุแล้วเว้ย
อ่า จากนั้นใส่สีแดงอีกแล้ว
เอออันนี้มันเยอะไปหรือเปล่า
อืมแดงเปลือกมังคุดนะทุกคนเราสลับสีอย่างนี้ไปเลยนะจะได้แบบรูปนะครับทุกคนแบบในรูปเลยเรามีสีเหลืองอยู่จุดเดียวนะทุกคนอันนี้ที่เหลือจะเป็นแดงสลับกับน้ำเงินนะทุกคน อ่า
จากนั้น
กลับด้าน
กลับด้านแล้วก็มาทำสีเหมือนเดิม
เออทำสีเหมือนเดิมเลยเอาสีเดิมที่เราใช้เมื่อกี้นะ
ใช่ ใส่เยอะจนมันทะลุออกมาด้านหลังเลยดูสิ
เออ มันจะมีบางช่วงที่เป็นสีขาวที่เรามัดแน่นๆนะครับ
ใช่
ตรงนั้นก็จะเป็นสีขาวเพราะสีมันทะลุไปไม่ได้มันก็จะได้
มันก็จะล้วนไปเลย
จะได้ลวดลายแบบนี้จากนั้นก็
ใช่จะเป็นเหมือนม้าลายฟืดฟืดฟืดเรนโบว์อะ
<laughs> เออจากนั้นใส่ถุงเก็บไว้สิบสองชั่วโมง
ใช่
อ่าอันนี้วันต่อมานะทุกคนเราก็เอามันมาซัก
เรามาซะกันเลย
เออ ดูสิ
ฟืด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 จากนั้นแกะหนังยางออกหรือตัดก็ได้
ครับมันจะได้ซัก เออหรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้แล้วก็ซักนะซักให้สะอาดนะทุกคนโดยใช้ผงซักฟอกนะครับไม่ต้องเยอะมากนะซักน้ำแรกจากนั้นเราก็ใช้น้ำเปล่านะครับซักหลายๆน้ำจนกว่าน้ำที่เราซักเนี่ยมันจะใสแล้วก็เอาไปตากนะ
ใช่
อ่ามาดูกันนี่สวยไหม ลายพระอาทิตย์จากด้านข้างที่เราใช้พับแบบพัดอ่ามาดูอีกลายหนึ่งอันนี้ก็ซักเหมือนกันเลยนะทุกคน
ใช่ ใช่ โอ้โหอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
เออพอซักเสร็จก็จะได้อีกใบลายแบบนี้
โอ้โห เป็นน้ำวนเลยอ่ะ
อ่านี่โมเดลใครใส่อยู่ Sunshiro นี่เองสวยไหมทุกคน
ใช่
ดูขึ้นมากเลยเพราะสีมันค่อนข้างสดนะทุกคนพอใส่มันก็จะดูเท่นิดนึงอ่าดูดิดูนายแบบเราใส่เดิน
ใช่ ใช่ เธอใส่เดินฟกฟักฟกฟัก
เออเหมาะกับปีใหม่มากเลยอันนี้อีกลายหนึ่งนะทุกคน ดูสิอันนี้เป็นลายพระอาทิตย์จากตรงกลางหน้าอก มันเป็นไซโคนนั่นเอง
มันเย็นหน่อย
ที่เราใช้ซ่อมครับเป็นไงบ้างครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe Sunshiro Channel นะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊จู
จุ๊บจุ๊บ